Welcome to Mobile Legends!
โอเค guys ปากิโตอีก
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
แล้ว
Smash them!
ฝั่งตรงข้ามเป็น ลิงฟาร์ม ป่า
All troops deployed!
เราต้องเจอกับนักยิงแน่เลยเราไปเล่นเงินครับเจอกับ โบรดี้ โบรดี้เก็บนะเจ็บ skill หนึ่งของโบรดี้มันเจ็บมากเลย เราต้องใจเย็นมาก โอเค ไม่มีตัวมันป่วน ใจเย็นครับใจโอเคโบดี้ตกเนี่ยป่ะโอเค ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเค โอเค พยายามเก็บ2 stack ไว้นะ เวลาเล่นปากิโต้เนี่ย
Resilient, strong, and determined.
มา สวยเราได้
Launch attack!
มาดิ เจ็บนะ
I bring hope with my very hands.
เอาเจ็บนะ จะเอาใช่ไหม โอ้ยเจ็บไหม ใจเย็นใจเย็น
It's a journey with no end in sight.
ได้นะได้นะได้นะ จะตายจะตายจะตาย ไม่มีเพลงช็อปเลยใช่ไหม
First blood.
สวยครับ ฮีโร่ที่แค่แก้ทาง เอสเตดได้ก็คือลูน็อกผมว่าหรือฟาซ่าก็ได้ ลูน็อกในตัว burst damage
Resilient, strong, and determined.
ตัวเจาะเกราะ ตัวทำลาย damage ตัวทำลาย เอสเตดได้ดีเลยเวลาเอสเตด heal คือ heal ไม่ทันแน่นอนเวลาโดนลูน็อกเจาะเกราะ
It's a journey with no end in sight.
เนี่ย ถ้ามีฝั่งตรงข้ามมีเอสเตดเนี่ยแนะนำ ลูน็อกเลยอีกตัวหนึ่งที่ เขาเรียกว่า ฮีโร่ burst damage อะ เอสเมอร์ก็แตกโดนเงี้ย
Life is a fight.
ปาเซียก็แตก โดน
Try to be the winning side.
แทงทุกตัวโดนแตกแน่นอน เอสเมอร์หนาแค่ไหนก็แตกโดนลูน็อก สังเกตไหมเวลานักแข่ง เอาลูน็อกเราตายปะ แล้วฝั่งตรงข้ามมาเอาเอสเมอร์มา ฝั่งนี้ก็ต้องเอาลูน็อกมาทันทีเลยเพราะว่าลูน็อกกับเอสเมอร์มันไม่ถูกกันอยู่แล้ว
No time for regret.
มาดิ ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมไม่หายวะ เอาแล้วกดตรงไหน อ๋อมาดิ มาดิ เอาตายนะตายนะ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ย skill หนึ่งใจเย็นมามา มาเอา หนี
The enemy has slain the turtle.
เคลียร์เลนกันดีกว่าโอเค สวยกลับบ้านครับ
Why take the punch?
เรียบร้อย กูซิออนก็มาว่ะ
No time for regret.
กูซิออน support นะครับ เรียบร้อยมาเลย ฝั่งตรงข้ามมันก็เอากูซิออน support เลนกลาง อุ้ยโดน stun ก่อนมาดิยกหนึ่งทีอุ้ยไม่มีนะ skill เสียดายอ่ะ สวยครับฆ่าซันได้ สวย เวลาเล่นปากิโต้เนี่ยผมพยายามเก็บ2 stack ตลอดเลยมาเดี๋ยวมาดิ เนี่ยเก็บ2 stack ไว้ตลอดเลย พยายามเก็บ2 stack สวยครับ ฝั่งเขาก็เล่นดีนะเอาเอสเมอร์มาสู้กับ Xbox นะ ฝั่งเราเลือก Xbox ก่อนเขาก็เอาเอสเมอร์มา แล้วฝั่งเราก็เอาลูน็อกมา <laughs> เป็นไง <laughs> มาดิแก้มึงก็เจอแก้เป็นไงแก้ทางก็ต้องเจอกับแก้ทาง เฮ้ยปิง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  อ๋อ นึกว่าอะไร ฝั่งเขาเอาเอสเมอร์เจอกับ Xbox ฝั่งเราก็เอาลูน็อกมาเจอกับเอสเมอร์มาแก้ทางเอสเมอร์ยังไง <laughs> แก้เจอกับแก้ จริงๆมันเอาไอ้นั่นด้วยไงมันมีเอสเตดด้วยไง แล้วก็ลูน็อกเนี่ย มันเป็นตัว burst damage ได้ดีเลย เป็นตัว ทำลาย damage ได้ดีเห็นไหมเดี๋ยวเรียบร้อยครับเอสเมอร์โดน
I earn respect with my fist.
มาดิ โอ้โหมันโอ้โหว้าวเลย มันเข้าอยู่ในป่าเมื่อกี้ โอเคครับใจเย็นครับตีป้อมดีกว่าเขาน่าจะกลับบ้าน สวยครับดันป้อมครับ ท้ายเกมเนี่ย ฝั่งเขาได้เปรียบนะ เขามีซันด้วย
Why take the punch if you could dodge?
โอเค สวย มาดิ ไปละ
Make every move count.
แล้วเนี่ย ใจเย็นครับใจเย็น ถ้านักยิงไม่ไปไหนเราก็ไม่ไปครับ ถ้าเราไปช่วยเพื่อนเนี่ย โบรดี้มันจะฟรี ดันป้อมฟรี จะฟาร์มฟรีอีสปอร์ต
Roll with the
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Enemy has been
โบรดี้ไม่ไปเราก็ไม่ไป โบรดี้หาย กันเลยดีกว่า สวยครับลูน็อกเล่นดีว่ะสวย
Spree.
สวย เต่าดีกว่า เอานี่ครับ
Initiate retreat. An ally has slain the
เกราะสีเขียวนะมันเพิ่มเกราะขาวให้กับ
Why take the punch if you could
ปากิโตเวลาใช้ skill 2มันจะเพิ่มเกราะขาว เคฟใจอีนะ
It's a journey with no end in sight.
ไปรอตรงนี้ดีกว่านี่มันต้องรอตรงนั้น โอเคไม่มีใคร
Roll with the punches.
ใจเย็นครับใจเย็น โอเคไม่มีใคร ได้นะแต่ว่า2ตัวไม่เอาดีกว่า
World makes way.
เอาตัวนี้ดีกว่าเอสเตท
Knows where he's
โหเปิด ulti ทันที มาดิ ใจเย็นครับใจเย็นถอย เฮ้ยลาน โอ้ยโดนแล้วนะสตันมาดิ โหตายถอย
Initiate retreat.
ลานห้าวเมื่อกี้ ถ้าเขารวมอย่างเงี้ยสู้ไม่ได้นะ สู้ยากครับ รวม5อย่างเงี้ย ไปแล้วครับ Xbox สักตัวนึงดิ มาดิ จะเล่นงานเรา รู้นะคงไม่โดนว่ะ สวยครับ นี่ทำอะไรไม่ได้ครับ เอสเมอร์เจอ
Every scar of mine
กับมาดิ เจอกับลูน็อก สู้ไม่ได้ แต่ถ้าลูน็อกไม่มี ulti นะเอสเมอร์อาจจะสู้ได้
I earn respect.
ลูน็อกไม่มี ulti และก็ไม่มีแสงสีเหลืองอ่ะไม่มีสีเหลือง เปิดเหลือง เอสเมอร์สู้ได้ แต่ถ้าลูน็อกมีสีเหลืองแล้วก็มี ulti ด้วยอันนี้ สู้ยากครับเพราะว่า ulti ของลูน็อกมันเจาะเกราะแรงมาก เอสเมอร์ก็ตายครับโดน หมาดิ หมาดิเอาตัวปลอมเหรอ หมาดิ นี่ตัวนี้ดีกว่าเรียบร้อยครับโดน ตายนะเฮ้ยตัวนี้ดีกว่ามาดิ มาดิเรียบร้อยเจาะเกราะโห double kill นี่ลูน็อกแรงมากเลย เขาเอาเอสเมอร์มาสู้กับ Xbox ของเราก็เอาลูน็อกมาสู้กับเอสเมอร์ มาดิ แก้ไปแก้มาเป็นไง ไปแล้วครับลาน
I bring hope.
ไม่จริงตรงไหนวะเอาตายแล้ว เอาเกราะนี้ดีกว่าครับเกราะเอาไว้นั่นไว้สู้กับซัน เฮ้ย มาดิ มาดิมั่วเลยกูมาดิ มาดิ เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย มาดิ อะไรของพวกเขาเนี่ย <laughs> อะไรของพวกเขางงมาก
Double kill.
คือฝั่งเขาเนี่ย มีประเด็นตลอดเลย ไม่มีใครรู้ว่าเกมตามนะ แต่ก็มีประเด็นตลอด ไม่มีใครดันป้อมหรือไม่มีใครเคลียร์เลนเลย งงมากเลยบางเขาเนี่ย ถ้าเกิดว่าสู้แบบนี้มีประเด็นตลอดเนี่ยฝั่งเขาสู้ไม่ได้แน่นอนนะ <laughs> ไอเทมเรานำขานะ พวกเขาก็ยังสู้นะ <laughs> จริงๆถ้าไอเทมเนี่ย ไอเทมสู้ไม่ได้เนี่ย ผมว่า แนะนำให้ไปดันป้อมดีกว่าช่วยกันดัน ยิ่งสู้ก็ยิ่งแพ้เพราะว่าฝั่งเราเนี่ยนำขาด ดูฝั่งเขาเนี่ยหาประเด็นตลอดเลยสู้กันตลอดเลย ดูดิ รู้ว่า ของตามดูดิ ก็ยังสู้ดูดิดูในแผนที่เล็ก <laughs> เรียบร้อยแล้วก็โดนฆ่ายังไง ดูดิเป็นไงตายทีละตัวทีละตัว อะไรไม่รู้ของเขาเนี่ย <laughs> รู้ว่าของตามก็ยังสู้ มาดิมาดิ สวยครับ เอา ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ป่า มา มาเรียบร้อยครับ เอา Xbox ไม่ได้ assist เหรอ โอเคใจเย็น เรียบร้อยโอเค น้องน่าจะเอาหลอดนะ ตัวนี้ เอาว้าว เอาว้าวอีก <laughs> สวยครับ หลอด
The world makes way for the man who knows where he's going.
โอเคได้แล้ว เกาะโดมโดมินันไอซ์ มันนั่นน่ะมันช่วยลด ดูดเลือด ของซันได้ดีแล้วก็เอสเมอร์ด้วย แล้วก็ฝั่งเขามีเอสเตดอะ เราตัดเลือดโอเค ใจเย็นครับรอหลอดมา มีประเด็นนี้แล้วมีประเด็นไปรู้น้องไปแล้ว ใจเย็นครับรอหลอดครับ เอสเตทเปิด ulti แล้ว เปิดไวเกิน มึงจะรีบไปไหนเอสเตท เปิด ulti ไวเกิน เรายังไม่ได้เข้าไปเลย <laughs> เขาเปิด ulti แล้ว ulti ดูดิเอสเตท อะไรก็ไม่รู้เอสเตท โอเคหลอดเล่นล่าง หลอดเข้าแล้ว เดี๋ยวเราเป็นตัวเปิดประเด็นเอง โอ้โหดูโดนตัวปลอมตีเจ็บใช่ไหม หลอดเข้าไปแล้ว ยกหนึ่งครั้ง สวยความแตกแล้ว มาเลย ตัวปลอม อุ้ย slow ตีป้อมดีกว่าครับ โอ้ป้อมอย่างเดียว <laughs> เรียบร้อย ลูนกตัวเดียวเลย ลูนกแบก เอสเวอร์ทำอะไรไม่ได้เลยเอสเตก็ทำอะไรไม่ได้